สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Nui Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ฟ้าฝนเมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้าง ตกไม่ตกที่ไหนเขียนมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ คลิปนี้นุ้ยจะพาทุกคนมาเช็คอากาศประจำวันค่ะ พร้อมกับจังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก เรามาดูกันว่าจะมีฝนตกที่ไหนนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปของวันนี้นะคะ บริเวณภาคกลาง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ก็อยู่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ และบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ส่วนภาคเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายค่ะจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังแรงนะคะ โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรค่ะ และอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรเลยนะคะ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันพรุ่งนี้ค่ะ วันที่ สิบสี่ กันยายนนะคะ เนื่องจากร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่พายุดีเปรสชันโกนเซิน บริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังแรงค่ะ สำหรับพายุดีเปรสชันโกนเซินนะคะ บริเวณชายฝั่งของเมืองกวางงายประเทศเวียดนาม มีแนวโน้มค่ะ ที่จะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในระยะต่อไปนะคะ ก็ส่งผลทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาดูจังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากในวันนี้ค่ะ จังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก ในวันนี้ก็อยู่ทางภาคอีสานทั้งหมดค่ะ มีจังหวัดมุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ และสุรินทร์ค่ะ จังหวัดเสี่ยงภัยฝนหนักนะคะ ภาคเหนือ เชียงราย น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บึงกาฬ นครพนม สกลนคร อุดรธานี กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ และนครราชสีมา ภาคตะวันออก จันทบุรี และตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ จบพยากรณ์อากาศนะคะ พบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย